สวัสดีครับเพื่อนๆผม TRABiker อะไรก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของการเกษตรของผมนะครับผม ท้องนาโมเดลยายก้อมนะครับผม ก็จะให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดหญ้าไปแล้วนะครับผม ก็ดูแล้วสวยงามดีนะครับ ตอนนี้สระก็ได้ซื้อปลามาเลี้ยงนะครับ300ตัวนะครับผม เป็นปลานิลนะฮะ ก็ได้ทำการปล่อยไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของสวนนะครับ ยายก้อมนะครับ ยายก้อม ต้นมะม่วงนะครับผม ต้นมะม่วงนะครับ ทำงานแข่งขันนะครับจะได้ อะไรก็เพิ่มเยอะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ9 โมงครึ่งนะครับผม โดยประมาณ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดหญ้าไปแล้วก็ดูสวยงามนะครับมีต้นไม้ต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับ ต้นเงาะก็มีนะครับ ตอนนี้ต้นมังคุด แม่ต้นน้องมังคุดเป็นวัน ละมุด ต้นละมุด นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะครับตัวนี้ในพื้นที่2 ไร่นะครับ ก็จะได้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวนนาโมเดลยายก้อมนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้นำต้นกล้วยมาปลูกนะครับ ต้นกล้วยอยู่ประมาณ3ต้นนะครับที่ได้นำมานะฮะ เป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ นี้ต้นไม้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับหลังจากฝนตกนะครับ2 วันติดต่อกันนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ให้เขามาตัดหญ้านะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะขามเทศนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับอยู่ที่นาลมเย็นสบายนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามTRABiker อะไรก็ได้นะครับตอนนี้ถ่ายเรื่องของการเกษตรนะครับ สวนนาโมเดลยายก้อมนะครับ โคกหนองนาโมเดลยายก้อมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการปลูกต้นไม้ไปน่าจะเกือบ1,000 ต้นแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่าวันนี้ก็เอามาปลูกอีกประมาณ100 กว่าต้นนะฮะ เดี๋ยวผมให้ไปดูกันว่าตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ไงครับเพื่อนๆก็จะเป็น ต้นสักทองนะครับผม เนี่ยมาปลูก ริมนี้นะครับ ยาวเลย ปลูกยาวไปเลย จนสุดนาเลยนะครับผม นี่เจ้าของโครงการนะครับ เจ้าของโครงการที่นับตังนะครับผม นั่งรถชี้ไม้ชี้มืออย่างเดียวนะครับ วันนี้ไม่ทำอะไรนะครับ เอาโทรศัพท์กดแต่ ออนไลน์อย่างเดียวนะครับผมกดสั่งสินค้าอย่างเดียวนะฮะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ TRABiker อะไรก็ได้นะครับวันนี้มาที่โคกหนองนาโมเดลยายก้อมนะครับผม ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมเรื่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ